เซนพันล้านมันกูจงมามือซ้ายขวามามามากำมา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 กำ
ใส่กระเป๋า
เห็นคือถ้าสมมติ
นั่นแหละ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยเมื่อกี้ถูกเส้นลงเนาะ
ครับถือเส้นนิดนึงมันถือเส้น
ครับ
ถูกเส้นวงกลม
ถือเส้นวงกลม
ทีนี้อวสมาเตขะสยังจิสุมยกตังสสิปูให้โชคลาภปิกนันตสุมิการโยกันตะ เมียงบูโหสมังเรียกอาราสรุ เทพารักษ์ บ้านสระใหญ่แล้วก็เทพารักษ์ทุกสถานที่ ของปู่ดูแลและเทพารักษ์ที่ปู่ศรัทธายกย่อง ปู่ฤาษีพระนารายณ์ปู่ฤาษีพระนารอดปู่ฤาษี ตาไฟปู่ฤาษีสมิงปลายปู่ฤาษีลิงดำและปู่ฤาษีชีผ้าขาวปู่ฤาษีมโหสถปู่ฤาษีทับรังสีนครกัมพูเจียและปู่ฤาษีศรีสุโธย่าปทุมมายายแก้วมณีปู่ฤาษีอุตมะ ปู่ฤาษีองค์ทุกองค์ที่ติดตามปู่เอ่ยกล่าวเรียก บอกให้ปู่รับทราบปู่รับรู้ปู่ก็ช่วยเปิดทุกทางปู่ก็ช่วยให้รุ่งทุกที่ก็ขอบุญบารมีให้ลูกหลานได้รุ่งในงวดวันที่16นี้มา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 607มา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  มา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 พันล้านโกดพันล้านโกดพันล้านโกดพันแสนโกดพันแสนโกดล้านล้านโกดมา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  อิบริยาสันนโมสยะ นาสังสิโมนาสังสิโมนาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปลายติพรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปลายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาวันตเมพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาวันเมมหาปุญโญมหาลาโภวันเมมหาปุญโญมหาลาโภวันเมมหาปุญโญมหาลาโภวันเมมิเตภวติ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 พุทธมะอุนโมพุทธายะเวรติโยเวรโครยังวรอิงสาวรทัสสีวรทัสสาวรอิติโยพุทธสามณีมะปัสสะสมโหม เลย
อืม
พอดีว่าโอ้งวดนี้ให้ลูกได้ แม้แต่จะ2 ตัวหรือจะ3 ตัวก็แล้วแต่บุญบารมีทุนทรัพย์เรามีเนาะ
ครับ
เพื่อได้เป็น กำลังใจทำบุญแล้วก็ ทำทุนต่อไปเดินหน้าก้าวต่อไป ในอะไรนะโครงการอะไรนะของเจ้าน่ะ อะไรนะ
ไหนครับ Khon Surin TV
อีนิวส์
นี่
พูดไม่ค่อยถูกว่าไม่เคยพูด
เออ
ทีนี้ก็เลยว่าให้เขาสำเร็จผลให้เขาสำเร็จผล
อืม
เพื่อได้ มีทางเดินให้มันสว่างสวยไปข้างหน้า
อืม
ถึง อะไรจะมาขวางก็อย่าให้มันมีมาเลย
อืม
ครับ
จากทุนทรัพย์เรามีแล้วก็ให้ปูเปิดทางสว่างเปิดทาง สะดวกสบายให้เดินไปทางไหนแคล้วให้แคล้วคลาดพยานตรายให้หมดเลย
ครับ ครับ
มีแต่โชคลาภเข้ามามีแต่โชคลาภ
ครับ
ถุมเข้ามา
เมื่อคืนปู่ฝันแบบไหนครับ
จาก ฝันว่าตัวเองได้บวชเป็นพระนะแล้วก็มีคนเอาจากงานมาถวาย
อ๋อ ครับ
ก็เลยได้ฉันฉันอร่อยมากเลยที่ก็ว่า งวดนี้ได้แน่นอนเลย
อืม
ถ้าเราได้ฉันแล้ว
ครับ
แล้วก็มีคนเอามาให้ที่เขาก็ว่าปูเดี๋ยวโอกาสต่อไปถ้าเรา ได้มาเจอกันอย่างนี้เดี๋ยวจะเอาอะไรมาให้อีกนะเขาก็บอกว่าอย่างนี้นะเราก็เลยว่า
อืม
ถ้ามีก็ดีเลยถ้าบุญเรามันมีดวงเข้าด้วยกันก็อาจจะมีโอกาสได้มากหรือได้น้อยไปเรื่อยๆเลยบอกลูกหลานอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็ตัวเองเป็นโยมก็บอกว่าให้โยมได้ไปทุกงวดทีละขั้นทีละน้อยไป
อืม
เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ เดินทางมีแต่ความ สะดวกสบายและมีแต่ความชุ่มฉ่ำมีครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่ามีอะไรมาขวาง
ครับ
ก็เลยบอกเขาไปมีพอตื่นมา
ตัวนี้ปู่มั่นใจเนาะ
ก็มั่นใจเหมือนกัน
ครับ
งวดที่แล้วก็ฝันดีนะ
อืม
ให้ไปแล้วก็ฝันดีนี่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ตอนนั้นเรามาก็เลยบอกว่าเรามีบางอย่างที่มันขัดสนก็อันนี้ไม่เป็นไร แล้วก็ต่อไปก็ให้มาถูกต้องอย่างนี้เลยทีละนิดทีละน้อยมันมาหาถึงกัน
ครับค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
บาง ค่อยเป็นค่อยไปบางครั้งทุนทรัพย์เราไม่ถึงเราก็ได้น้อยไปบางครั้ง ถ้าทุนทรัพย์เรามีมากแล้วถ้าบุญเรามันโชคลาภเข้าปึ้งมาเนาะเราก็จะได้3ตัวเต็งไปด้วย
ครับ
แต่ถ้าโชคลาภไปได้3ตัวเต็งก็ได้ตัวหรือได้2ตัวไปด้วยทีละนิดทีละขั้นไป
ครับ
กูว่าจะช่วย กูว่ากูจะช่วยต่อไปเลยถ้าเรา มีโชคลาภ ฝังใจตรงนี้มีจิตฝังใจกับดวงโชคลาภตรงนี้ปู่ก็จะช่วยเป็นขั้นตอนไปทีละนิดทีละขั้นไป
ครับ
แต่ช่วงไหนจะได้ตัวเต็งอ่ะมันก็มีโอกาสบางช่วงสักวันหนึ่งแหละปู่ว่างี้
ครับ
ช่วงจะได้ตัวเต็งแต่ พอ ไอตอนที่อูไปนะ ก็เลยคิด ทำไมลงแต้มหนึ่งทำไมเนาะว่างี้ ไม่น่าจะลงแต้มหนึ่งเลยแบบนี้
ทำไมไม่โทรหาผม
ฮะ
ทำไมไม่โทรหาผม
ว่าจะโทรก็เลยมัวแต่มีคนมาคุย บางอย่างนะก็เลยมันไม่เข้ากับ ที่เราต้องการก็เลย มันลืมโทรไปเลย
อืม
มันไม่เข้ากับสิ่งที่เราต้องการ
ครับ
เลยก็เลยว่าไม่ได้โทรไปหาอูเลย ว่าจะโทรให้ลดแต้มหนึ่งแล้วนะ
บอกอ๋อครับ
แต่ไอ้อูจะว่าทำไมต้องลดด้วยอูจะพูดงี้หรือเปล่าใจเราว่างี้นะพอดีมีคนอื่นมาพูดงั้นงี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเปลี่ยนแปลงได้ถึงวัน
มันจะ นั่นแหละ
ผมโทรหาอาจารย์ไม่เคยติดเลย
มันเป็นอะไรอ่ะ
เออนี่โทรตลอดนะ
แต่ก็เติมเงินแล้วนะแล้วก็ ให้ชาร์จทุกวันนะ
ผมไม่โทรไม่ติดเลย
อาจารย์ตัวไหนตัวเด่นตัวไหนตัวรองอาจารย์
ตัวที่ปู่ต้องการของปู่เองก็คือตัวนี้
ตัวนี้นะครับ
กับตัวนี้ นี่ที่ปู่ให้น่ะ
ครับ
คือสองตัวนี่ตัวนี้เดี๋ยวสามตัวก็ตัวนี้แต่นี่คือ
ครับ
แม่ย่านางรถเขาให้เขาว่าเด่นของเขา
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาอยากได้บางดี จะมาของปู่หรือจะมาของเขาแต่เราก็ได้มาในสายเดียวกันอยู่แล้ว
อืมอืม
ปู่ว่า แล้วแต่ทางนู้นเขาจะพลิกแพลงยังไงเนาะเพราะว่าทาง
ครับ
พูดตามจริง ต่างกองฉลากนี่เจ้าที่เขาแรง
อืม
ถ้าเรามาไม่ถึง หรือถ้าเราทุนทรัพย์ไม่ถึงหรือถ้ามาไม่ ทำมาไม่ถึงคือเหยียบเขาไม่ได้
ครับ
มันก็จะมาทางแม่ยานางรถ
อืม
ถ้าทุนเรามาถึงเราเหยียบเขาได้มันก็จะมาทางปู่
อืม
ของปู่คือ 607
เอาของปู่เหรอเนาะ
นั่นแหละ
คือของปู่ต้องกลับไหมปู่
อ้าวก็ต้องกลับอยู่แล้ว
ต้องกลับ
ความที่จะ
กินเขาบ่กินกลับก็บ่ได้
เขาบอกกินกลับบ่ได้เพราะว่าเขามันมีพลิกแพลงอยู่แล้วทางกองฉลากเขาน่ะ
ครับ
ปู่ลองซี่สิ
ฮะ
ซี่สิซี่ตัวไหน
ซื้อก่อนอยู่
สวดให้แล้ว
สวดให้ผมหน่อยอ่ะ
สวดให้แล้วปงให้สิมีกังงอจะตัดตัวป่วยให้เกียรติสนุกเจไอ้เงินไปกันสมีไว้แต่สนาสสติเจ ตัวอะไร
ตัวอะไรนะตัว3ตัวนะ607
ฮะ
607
มือโดนเหรอ
ครับ
มือโดนตรงนั้นเหรอ
บนขึ้นบนไปนิดนึง
นี่นะ
ครับ ตัวนั้นเป็นลง
ลงข้างล่างลงข้างล่าง อีกนิดนึง
ลงอีกนิดนึงปริ้งปริ้ง
นี่
นี่แหละตรงๆเลย
นั่นแหละ ตรงๆเลยเมื่อกี้ถูกเส้นลงเนาะ
ครับถือเส้นนิดนึงมันถือเส้น
ครับ
ถูกเส้นวงกลม
ถือเส้นวงกลม
ทีนี้อวสมาเตหะสยังจิโสมยกตังสสิกูให้โชคลาภปิกนันตสรุมิการโยกนัตตะ เมียงโวโหสมังเรียกอาราสรุ เทพารักษ์ บ้านสระใหญ่แล้วก็เทพารักษ์ทุกสถานที่ ของปู่ดูแลและเทพารักษ์ที่ปู่ศรัทธายกย่อง ปู่ฤาษีพระนารายณ์ปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษี ตาไฟปู่ฤาษีสมิงปลายปู่ฤาษีลิงดำและปู่ฤาษีชีผ้าขาวปู่ฤาษีมโหสถปู่ฤาษีทับรังสีนครกัมพูเจียและปู่ฤาษีศรีสุโธย่าปทุมมายายแก้วมณีปู่ฤาษีอุตมะ ปู่ฤาษีองค์ทุกองค์ที่ติดตามปู่เอ่ยกล่าวเรียก บอกให้ปู่รับทราบปู่รับรู้ปู่ก็ช่วยเปิดทุกทางปู่ก็ช่วยให้รุ่งทุกที่ก็ขอบุญบารมีให้ลูกหลานได้รุ่งในงวดวันที่16นี้มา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 607มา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  มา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 พันล้านโกดพันล้านโกดพันล้านโกดพันแสนโกดพันแสนโกดล้านล้านโกดมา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  อิบริยาสันยโมสิยะ นาสังสิโมนาสังสิโมนาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปลายติพรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปลายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาวันตเมพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาวันเมมหาปุญโญมหาลาโภวันเมมหาปุญโญมหาลาโภวันเมมหาปุญโญมหาลาโภวันเมมิเตภวติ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 พุทธมะอุนโมพุทธายะเวรติโยเวรโครยังวรอิงสาวรทัสสีวรทัสสาวรอิติโยพุทธสามเนมะปัสสะสมโหม พุทธมะอุนโมพุทธายะเวรโยเวรโครยังวรอิงสาวรทัสสีวรทัสสาวรอิติโยพุทธสามเนมะปัสสะสมโหม สัมติชมิสัมติชมิสัมติชมิเพ่งเพ่งพาหาราเพ่งพาหาราเงินตราโมมามามะมะ อ่ะ วันนี้สวดเรียกแต่ทุนทรัพย์เป็นล้าน
โอเค เรียกแต่ทุน
เรียกทรัพย์
มาให้เลย
ทรัพย์เออ
เรียกเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านเป็นโกดเลย
ใช่แล้วปู่จะให้มาก็
อืม
ต้องได้ตรงนี้
ครับ
อืม
ต้องได้ที่ลูกมาน่ะต้องได้
ครับ
จะไม่มามือเปล่า
เออ ครับโอเค เมื่อวานสวดใจ
เออสวดทุกครั้ง
ก็เหมือนเรากินข้าวเนาะ
อืม
เพื่อกำลังใจจะดึงมา
ครับ
คน มือขวานี่ ทำไมมันอย่างนี้ล่ะ
เป็นไร อ่ะ
ทำไมอย่างเงี้ย
เป็นไร มัน
คนใจเด็ดแต่มันก็ควรเด็ดเกินนะ
บอก
อืม
ไปไหนก็ ระแวงระวังบ้างนะ
ครับ
อย่าทำให้จิตใจเด็ดเหมือนที่เราคิด
อืม
บังเอิญมือนี้มันมีฝ่าย ดึงไว้ด้วย
เออตัวช่วยจะมีตัวช่วย
ตัวช่วยมือซ้ายอ่ะ
อ่า
ไม่งั้นใจเด็ดตามมือขวาอาจจะ
จะ
แค่นี้ละ
อาจจะเออเออ
เว้งหัวสะนิโมเกะ
อาจจะรวย
อาสังกอยใช่ไหมเกะสมมุติพันหมื่นพันแสนพันล้านมันปวดจงมามือซ้ายขวามากำมา กำ
ใส่กระเป๋า
เห็นขึ้นตอนสมมติ
เออ
สมุด
เออ
กองเงินสมุดกองคลัง สมุดกองเงินกองคลัง
เต็มกระเป๋าเลยเต็มกระเป๋าเลย
เต็มกระเป๋าเลย โอ้ยลืมเอาโค้กหรือเป๊ปซี่มาให้เนาะ
ลืมเดี๋ยววันหลังก่อน
เออ
วันหลัง วันนั้นมาซื้อมาเนอะ
ครับ
วันที่15 7วัน
วันที่15ตาท่านจะมา
น่ะนั่นแหละก็มาด้วยกันใช่ไหม
ท่านจะมาสวดครับครับครับ
ถ้าเลขเปลี่ยนจะโทรบอกผม
เดี๋ยวถ้าวันที่15เกิดเปลี่ยนเนาะ
ครับ
ก็จะโทรบอก
อืม
เผื่อ เอาก็มันเผื่อลื่นไหลใช่ไหม
เผื่อครับเบิร์นมันเปลี่ยนเออ
อืม
เรือมันลื่นไหล
เผื่อมันลื่นไหลไปตัวอื่น
ใช่
อ่า
เผื่อไออย่างหนึ่งทางนู้นเขาเกิดคิดยังไงที่ปูรับทราบทีหลังใช่ไหม
ครับ
อืม
ทางกองฉลากนะ
เออเออเออ
อืม
ปูรับทราบแล้วปูก็จะมาบอกลูกหลานใช่ไหม
ครับ
ครับอืมได้ได้
นี่ไม่ต้องเป่ามือเหรอ
ได้ได้ อืม
เออเป่าแล้ว
ว้าว
เป่าได้แล้ว
เป่าแขนเออสมัย
ทำงานหลายครับ ทำงานไหนเป็นไร
ยกของหลาย
เจ็บเองวันนั้นมารถอื่นเนาะ
มารถอื่นครับวันนี้ขับรถอีกคันหนึ่งมา
และอันนี้ก็รถอื่นอีกวะ
เออ
รถคันเก่า
คันเก่า
เก่าไม่ใช่รถเก่า
เออ
อันนี้รถอื่นรถคันอื่นรถ
มีแต่รถ
รถคันอื่น
คนอื่น
เก่าๆละมีแต่รถเก่าๆละ
เก่า
เออ
โอ้รถตู้คันใหญ่รถตัวเองเลยเหรอ
ครับ ครับ
ไปดูข้างหน้าหรือเอาตรงนี้
ดูข้างหน้าเลย
เออ
มาดูข้างหน้าดีกว่า
เนาะทะเบียนสวย
คือ อะไรจะมันต้องเอาข้างหน้าไว้ก่อน
เอาข้างหน้าไว้ก่อนอย่าเอาข้างหลัง
นั่นแหละ
เจอกันอยู่ไหน
อืม
ใช่
อืม
เดี๋ยวแต่ ไม่ยางรถยังไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
ปิกโนบัตรังซิสกะบาตาสสกิ ขอทราบชื่อเสียงเรียงนามแม่ยานางรถลูกก็จะได้บอกลูกหลานไปปีกุมายชุชเมียอะไรจะเสล
เออ ครับ
เอสริสเรตุกีปุกกิรีเจสนะมาโรจุปังโคริยังอันจะซื้อเยอะ จะสลัด จรัด จรัสแสงนะ
จรัสแสงแม่ยานางจรัสแสง
แม่ยานางรถแหละเขาชื่อแม่ยานางธิดาสาวจรัสแสง
แม่ยานางธิดาสาวจรัสแสง
ยินไว้ในโทรศัพท์เลยนะ
ครับครับ
เด็กก็ไม่แค่เลยแม่ยานางรถ แม่ยานางรถชื่อธิดาสาวจรัสแสงให้ลูกหลานขับไปนู่นไปนี่พาลูกหลานไปมีแต่ดวงมีแต่โชคมีแต่ลาภพาลูกหลานไปให้แคล้วคลาดยันอันตราย
ครับ รวยรวย
พาลูกหลานไปให้เจริญด้วยโภคทรัพย์ พาลูกหลานไปให้เจริญงอกงามใน การงานในหน้าที่ที่รุ่งในหน้าที่ที่โรจน์ เดินทางให้มีแต่ความปลอดภัยและสนุกสำเริงสำราญในหน้าที่การงานรุ่งรุ่งตลอดไปนะบุกระสมัครนังสารนังภควาอิติตังอิโสเนสารนังภควาติโอหะติจันทสิกินังตาสปะกวจัตติวังจะมีฮักระจิสิวาติติอิกระสัง ธิดาจรัสแสง คุ้มครองลูกหลานให้ได้โชคต่อไปให้รุ่งต่อไปนะ
เพียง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 อมเพียงสวะฮึดฮึดโอ้ตัวเลขเป็นยังไงอาจารย์
เพียงเพียงเพียง ตัวเลข
ดูหน่อยส่องดูหน่อย
จะเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบไหม ฮะ
ยังครับ
จะเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบไหม
เสียงเลขอะไรอาจารย์
แต่ฮอเฟีย เป๊ะจิกาหา เป๊ะจิหา
875
875 875
เป๊ะจิหา
875นะครับ
875ลองซื้อไปเลยสักใบหนึ่ง
คุณผู้ชมนะครับ
ลอตเตอรี่เสี่ยงดูเลย
ใครจะซื้อลอตเตอรี่หรือว่าจะซื้ออะไรก็ ลองเสี่ยงดูด้วย
เพื่ อสามตัวท้ายไง
สามตัวท้าย
เผื่อมีได้มีดวงด้วยกัน
เป๊ะจิหา
ไปเจ๊
875อาจารย์บอก875นะครับสาธุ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 
เลขแอปสมุดไหมครับ
สาธุอาจารย์สาธุ
เวลาออกมาเข้าจ่ายเท่ากันไม่ใช่เหรอ
สาธุสาธุฮะ
อะ เวลาออกมาจ่ายเท่ากันไม่ใช่เหรอ
875
นั่นแหละสามตัวท้ายอ่ะ
สาม เลขท้าย3ตัวจ่ายเท่ากัน
จ่ายเท่ากันนั่นแหละเสี่ยงดัวเลยนะสมมติ
เสี่ยงดูนะครับลอตเตอรี่นะครับ
ลอตเตอรี่อ่ะสามตัวท้ายอ่ะ
ครับ
ไอ้พวกก็875
875
ต้องหัด
เดี๋ยวจะส่องให้เบิ้งคักๆก่อน
นั่นแหละ
นี่นะ
875
นี่
875
875 2875เอาตัวไหนด้วย 28 287 28
แล้วก็เอาตัวนี้ด้วย นี่ เพื่อ เพื่อซอไอ้เลขท้ายมันมาอย่างนี้ก็มีมาอย่างนี้ก็มี เพราะว่า
ครับอ่ะ
จรัสแสงใช่ไหม
ครับจรัสแสงครับ
แม่ยานางรถที่จรัสแสงเขาจะส่องแสงให้ลูกหลานได้บ้าง สายถึงจะไม่มาไอ้ท้ายลอตเตอรี่แต่ ถึงจะไม่มาไอ้โตเต็งใช่ไหมก็จะมาท้ายลอตเตอรี่
ครับ
นั่นแหละไปให้สมัยไอ้มาท้ายลอตเตอรี่และทั้งหน้าทั้งหลัง นะ
โอเคอ่ะขอบคุณอาจารย์หลายสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์มาดูนะครับมาดูข้างหน้ารถแล้ว
ดูทั้งหน้ารถ
ดูข้างหน้ารถแล้ว
ขอบุญบารมี
ครับ
จรัสเสงธิดาสาวเนาะ
ครับ
แม่ยานารถจรัสเสง
ครับ
ก็ขอบุญบารมีตรงนี้
ครับ
เราได้รู้ชื่อเรียงนามของเราแล้วแล้วก็บอกให้ลูกหลานรู้แล้วที่ลูกหลานจะพาไปเที่ยวที่ไหนเป็นพาหนะทำมาหากินเดินทาง
ครับ ครับ
ใกล้และไกลก็ขอให้พาลูกหลานได้รุ่งได้เจริญด้วยโภคทรัพย์
ครับ ครับ
อย่าขัดสนอย่ามีอะไรมาแผ่วพานอย่ามีอะไรมาขวาง
ครับ
รุ่งด้วยโชคลาภรุ่งด้วยหน้าที่การงานรุ่งด้วยเพื่อนพ้องมีแต่ศีลธรรมรักกันตลอดไปนะ
ครับ ครับ
เจริญเจริญรุ่งรุ่งนะ
เจริญสาธุสาธุอาจารย์สาธุทิ้งท้ายด้วย
สาธุสาธุ อ่ะ
8
75
7 5 นะครับอ่ะเอาไปเสี่ยงดูสาธุอาจารย์สาธุสาธุครับครับผมสาธุสาธุ
จะเสียงดนตรีไทยดูนะ เพื่อจะได้มาหากันบ่อยๆ
ครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ